สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงๆพี่น้องเอ้ย พบกันคือเก่าพี่น้องอยู่สวนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิเกียมปลูกผักอีกแล้ว มื้อนี้เกียมปลูกผักคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ไปคนนี่เจ้าบ่ฮะ เออ ไปเลย สบายดีพี่น้อง คุณหลีล่ะคะ
สบายดีป่าลุง
ก็ได้แหละคะ
คุณเนยล่ะคะ
ใช้แนวมาฝากนะ
เอ้นี่ ขนมใช้แชมพูน้องดิ ดูท่องบ่ แล้วมักขี้หูด ขี้หูดแล้วมันหอมบ่ คุณหลีจะกลับบ้านแล้วพี่น้องมันค่ำเลย
กับเฮาก็สิปลูก
เจอกัน
หมักถั่ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายคุณเนยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายคุณหลีหน่อยบ๊ายบายพี่น้อง เฮาปลูกเฮาอยู่ต่อเนาะเนย บ๊ายบายมื้ออื่นอดีตยังออกมา
เอ้พักบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ้พัก พักบัวบ่แม่ พักบัวบ่
ว้าวบาชิโร่นี่
น้องเนย
หนาวอะค่ะ บ๊ายบายนางดู
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเคเมื่ออาบน้ำไปเด้อจะเส้นน้ำลาย <laughs> ปลูกบักแตงให้ของชอบของน้องเนย
เออ
ใช้ให้ป้าลุงบังดู แล้วสิปลูกอีหยัง บักแตง ปลูกแตงกับบักถั่วน้องเนยชอบกิน
สิปลูกไปได้ว่า
ว่าบักว่า
อีกเบิ่งสิมีจักในพี่น้องซอง20 บาทนี่
มันจะมีจากไหนวะ ไปเบิ่งก่อน
คู่กันอยู่บ่
กูคนหลีปั่นจักรยานเมื่อแล้ว คู่กันกินอยู่บ่
คือในนั่นนี่เนาะ
ให้บักแตงบ่น่ะเออ ในแล้วนี่แต่ว่าเฮ้ยเนาะ เบิดซะนะ ช่องหนึงไงได โอ้กุยเนยเอ้ยกูอยากคัวดิเนย คือน้อยเดียวนึงใส่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ
โอ้ยเดียว
เออบ่ได้ปลูกผักพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
ไหนๆๆเอามาคักๆดู
เบิ่งดู
ใคร
ใครเบิ่งดู
เขาเจ้าเก็บเมล็ดที่ว่ามันออกซั่วเขาเจ้า
จักเป็นยังไงหาเบิ่ง
หอมเบิ่งดูเป็นอะไร
คือมีหมูแดงนั่นเนาะ
อ้าวบ่แม่บ่มี
บ่เอาหมูแดงสิบ่หามาฮอนี้ไว้ด้วยเนย
จักแล้ว
เอาไปดู เออ ถมเลย
ต้องปลูกปอกผักพี่น้อง ปลูกผักบรรยากาศทางด้านนอกพี่น้อง
ผม
ครึ้มฝนครึ้มลม ลมๆเนาะมื้อนี้ กล้องก็บ่อยากชัดปานใด
ตอนแรกจะขัวหมากแตงเหลือเกิน
นิดเดียวเองเนาะคุณเนย จะคุ้มได้เป็นคุ้มได้แหละบัดนี้
เอามีบักแตง
เนยสิได้กินจะบ่กาว่าพ่อปลูกบักแตงนี่
ถ้าเบิ่งมันขึ้นมา
ก็บ่ปลูกให้มันเบิดโลด
จะเป็นแล้วเนาะ มันสิบ่งามโพด มันสิบ่งามโพด
นี่มาขั้นดานมาแล้วมาจะใช้
อันนี้บักแตง
อืม
นี่
จ้าหมากแบบนั้นแหละ ปลูกของชอบของนาง แบ้น้อยให้กิน
กันยุ คืออิหยัง
ปลูกบักแตงนี่หามยิ่งแขวอยู่บ่เนาะคือปลูกบักกะโพดอยู่บ่เนาะ
คือบักถั่ว
จ้า คือบักถั่วพี่น้อง
ดูในบักถั่ว
สวนผักเขาก็ปลูกเลยนะพี่น้อง
ในบักถั่ว
ยังบ่ทันได้แตกงอกเพราะว่า
เอาพี่เฮ้ย
ไม่เกิดมาแล้ว
2-3 มื้ออีก 3มื้อพู้นแหล้วเนาะ
ไม่เกิดมาแล้ว
ปลูกแป๊บไว้น้ำพอ
ไม่เกิดมาแล้วน้อง
ผักกาดจะได้สะ
กล้าเขาจุวันนะ
นี่
หืม หัวบ่ถือก่อน เอาฝุ่นมาใส่ก่อนนี่ เราจะเอาฝุ่นในนี้เนย นี่คือฝุ่น
กลลงไปกลลงไป
บ่มี
เด้นี่ฝุ่นแต่ว่านี่
จะมาปลูกฟุ้มไปช่างลัดเบ่เลยแถวนี้ <laughs> ยังบ่เห็นยังเลย
นี่นี่นี่
อะไรดิน ยังได้ดินดำ
จีบมีก็ครับ
ไปดูนะน่ะ
ๆนี่แหละ ในดินดำๆนี่ไง
เอาเข้าตาลูกหลานจ้ะ
น้องเนย
หลับตาไว้นะคุณเนยไม่งั้นขี้ดินจะเข้าตาคุณ
หลับตา เอาดินฝุ่นไปใส่ได้
ทางนั้นบ่อยากมีฝุ่นปานใดเนาะ โอ้ยโทษด้วยพี่น้องเอ้ยมือบังกล่องจริง ถนัดคนละข้างกับบ่ดาว
ได้กินบักแตงแล้ว
เฮ้ยนางดีใจสิได้กินหมักแตงแล้วว่าซั่น
มีเครื่องอยู่เนี่ย
นี่หั่นแหละอีล้อก็จอบเช้าจอบแลงบ่จ๊ะ <laughs> บัดมันเป็นหมากนี่อย่ามาลูบอยู่
นะหัวอันนี้เป็นภายในอะไร
หัวบัวน่ะ จ้าน้ำลาวดิโอ้โห
เออเราใส่บัวแล้ว
แล้วอย่ามันเสียบจ้ะ สงสัยน้องเนยจะลูบเศร้าลูบแรงอยู่คันมันเป็นหมากนี่
ใกล้สิถึงแล้วครับ
ได้อยู่ยาสระผมน่ะ
ได้ ถ้าจีบหนึ่งก่อน
จีกผ้าอีหยังลูก
เนย อาบน้ำให้
อันนั้นให้ลูกเช้าเนี่ยช้าบ่ผมนะแม่สิช้าให้นี่
เนี่ยฮักจะ
ว่าบ่ทันได้ปลูกลูก ให้พ่อจีกเอง ผู้ พ่อสิปลูกอีหยังให้ลูกจีกถาบ่
มาพี่ จีกมา
บักถั่วได้นี่นะ
โอ้ย ถ้าจีกบ่ได้
นี่เพิ่นจะจีก
จะมาลองปลูกมึงดู
อ้าว บ่มั่นใจบ่บักถั่วนี่ มาจ้าพี่น้อง เฮาสิมาลองปลูกเบิ่ง
ปลูกคนละอย่าง
แม่น นะ เฮาปลูกบักถั่ว บ่ได้ปลูกบักแตงแล้ว บักถั่วนี่ พันธุ์อิหยังของอีร้อยนะ
ผักสลัด
ผักสลัดบ่
กาดหอม ผักสลัด
เบิ่งเด้อบักถั่ว แม่บักถั่วมันสิหลายอยู่บ่ อุ้ย หลายเด้อ นี่มันเป็นเมล็ด
แสดงว่าข้างเดียวบ่พอ ก็ต้องสิขุดเพิ่ม
แม่นบ่
ถ้าปลูกไม่เป็นเลย ปลูกตรงนี้
เป็นหมากเด้อ เป็นหมาก ดอกไม้ ใหญ่ไวๆ ให้น้องเนยได้กินได้อยากถั่วไว
ปลูกแค่ข้าวต้มเนี่ย
โอ้โห
นี่อ่ะที่ปลูกตรงนี้
เห็ดขึ้นคุ้มมาเนาะ เห็ดเป็นคุ้มมาเนาะ ตัวมันเหลือเนาะ
ตอนนี้เขาเห็ดข้างบ่
มันถ้าเป็นสีอันนี้เนี่ย มันเป็นคืนอย่างนี้
ผักสลัด คุ้มทางไหนวะนี่ คุณนายกินอะไรคะ บอกป้าลุงดู อยู่ว่าอย่ายับเข้ามาหาติ เออ ยืนอยู่หั่นละ กินอีหยัง
ดีโด
ดีโด ไปซื้อกับไผปะเนี่ย
มัน
ไปซื้อกับเออลีพี่น้อง นมได้เหลือของหนึ่งบ่ จักหน่อยก็แก้มก็ออกแล้วบัดนี้ แม่ว่า จะอยู่ได้กินน้ำก็แก้มออกแล้วบัดนี้ บ่อยู่เลย
เป็นหูได้
ไปผักยังนี่
ผักยังจัดไป
ผักมัน
ผักกาด ผักอิหยังก่อน
สลัดก่อน
ผักสลัดก่อนพี่น้อง บ่าวดาวจะปลูกผักสลัด
ก็แกงเลย
มีแนวแกะอยู่เด้ ต้มลมเลยพี่น้องเอ้ย มืดครึ้ม เอ้า เนยยังฉีกได้บ่แม่นติ
มันมีคนละ
คนละยี่ห้อบ่ เสียงว่าวเขา
เสียงว่าวสองอัน โอ้ เสียงว่าวสองอัน
ใส่สูงปังปังผู้ใด เอาบ่ได้ติ พอแหละ หว่าน หว่านเลย
พออยู่บ่น้ำ
หนูพอกับหว่านยังผักอย่างอื่นแทน
มาคนละครึ่งเอาไว้ เว้ย
มือจะเปียก มาค่อยปลูกมา
เปลี่ยนกันปลูกพี่น้อง
เฮ้ย ให้แม่หน่อยเนย ถือไว้ก่อน ให้แม่ถือไว้ให้แม่ก่อน ก็กินได้หนึ่งก็บ่ได้ ผักสลัด
ก็มีไม่นะ
ปลูกเป็นนาไปเลย
เป็นอะไรบ้าง
เม็ดน้อยๆ นึงพี่น้องเอ้ย ผักสลัด
เจ้าบ่เห็นว่าเล็ดมันแล้วเนาะ น้อยพอ
แล้วมันขึ้นก็ง่ายนะ
ถั่วอยู่บ่เนี่ย
ถั่วกับแบบมันขึ้นก็ง่ายอะ 3 บาทหนึ่งเลย โอ้ น้ำหนัก 3 กรัมเนาะ เอาเพื่อมาถมนั้นน่ะเด้ เราสิปลูกนะ
ผักกาด
เบิดแล้วเนาะ ไปสับเนาะ เดี๋ยวตัวนี้เด้ ให้พี่หดน้ำก่อนเนาะ
หดแล้ว
อ้าว นึกว่าแม่จะหดอีก ผักกาดเนี่ยปลูกเลยเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวเพื่อมาถมไว้ปิ้ง
ถมมาแล้ว
น้ำบ่พอซ้ำ
ให้น้องเนยเลยไปเปิดได้ให้
ฮะ ไปเปิดได้คุณนาย ฮอนด้า กินนะฮอนด้า โหดผักพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้เมื่อวานนี่โหดแล้ว มื้ออื่นเก็บได้แล้ว นั่นนะ มื้ออื่นแตกหน่อแล้วบ่จัก นั่นน่ะมันคมเนาะ
บ่ดีผักบัวนะ
มันสิบ่ตายบ่เนาะ แม่นมันหวาน
ครับมีต่อ
แล้วคุ้มบ่คือผักเดี๋ยวปลูกแล้วไม่ใช่ เวลาสะคุ้มหมดเลย กินเลย จะคุ้มเนาะ เขาปลูกว่านนี่
ถึงว่า
นี่แค่นี้แม่นเบิดเลย ปลูกไปเรื่อยๆ หดไปเรื่อยพี่น้อง นี่ถ้าแม่เพิ่นว่าอันมาตั้งอันนี้ที่สวน
คือบ่หด เขาหดอยู่
ว้าย สิอาบน้ำให้เจ้าไว้เลยนี่
บ่ เอาบ่อยากอาบ
นี่เนาะ หดน้ำนี่ให้เปียกๆ ไปเลย
เอาอีกเลย เปียกไหม
อีหยังไงอะ
ผัก
ชุ่มๆ ไปเลย ออกด้วยขา ออก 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 ผูกอยู่นะพ่อผูก
จักปลูกถืกวิธีหรือผิดวิธีก็บ่ฮู้จักดอกพี่น้องเอ้ย ปลูกตามที่อยากปลูก
มันเกิดจะไม่กิน
บ่เกิดแล้วก็แล้วไป
เห็นให้มันใหญ่ไวเด้อเนาะ เอามาสวนนี่ปั๊บ บัดปลูกเนี่ยบ่มีคนอยากปลูกได้พี่น้อง บ่สวนพืช บัดคอนี่หลายโพด
โอ้ย ฮอนด้า
ปลูกผักกาดต่อพี่น้อง
โอ้ย เขาเลย
โอ้ย อย่าไปใส่เสื้อมันเปื้อนนั่น
มันเป็นเม็ดแบบนี้บ่
ผักกาดมันเป็นเม็ดแบบไหน
แน่นอน คือกันนะ
เจาะอีก เจาะอีก
ชนิดเดียวกันบ่จ๊ะ
แม่นบ่
นี่
ตัวน่ะพอแล้วจ้ะ
ยัง
เจ้า เอาเจ้า
ไผสกปรกบัดนี้ พอเนาะ
เดี๋ยวอยากจะผมให้
หลายเนาะแบบนี้ แต่กระป๋องนี่หลายเติบ หว่านผักพี่น้อง มื้อนี้กะ
ผักกาดพี่น้อง ผักกาดสองแนว จักสิเป็นแนวต่างหรือบ่ต่างแล้วเนี่ย หักแยกไว้
คือสิมีแฮงขนาดเนาะ พูนนะ เสียงแว่อยู่ เป็นอะไร
สังเกตบ่เห็นเลย
คิดบ่จีมกันจีมจีมกันปะโทบ่มันขึ้นนี่ ก็ว่าแล้วเนาะใหญ่แน่จักหน่อยก็ถอนไปกินได้เลย
ปลูกผักกาดได้ปลูกสินานะ พอมันเกิดเฮาก็ถอนไปเด้
แม่น ผมบ่ดาวยาวไว้เนาะมื้อนี้ เท่าเดียวนึง มันใส่ยาวทันมื้อแต่งนี่แหละเนาะ
โอ้ย เดี๋ยวได้ตัดสองเทื่อ
แม่นบ่ อันนี้สิเป็นผักอีหยังเกาะเฮาปลูกเมื่อวานนี่
ผักชี
ผักชี
เบิดแล้ว
ป๊าด ปลูกครบสุกชนิดพี่น้อง รอแต่เบิ่งมันเติบโตขึ้น ปลูกบักถั่วบักแตง ต้นหอม ผักชี บักกาด หมากพริก แล้วก็ยังอีกคุ้มยังอีกหน่อย หมากพริก แล้วก็บักเขือ เอ้า ถ้าปลูกผักพ่อมึงหั่นนะเนย <laughs> คักเนาะบ่ดาว คือว่าโยนขึ้นเทิงฟ้าเลยให้มันตกลงมาหั่นนะ โอ้ย <laughs> เนยชักสนใจละ สนใจ
เนยสงสัยไงที่เฮ็ดอีสัง
บ่แม่นสนใจ สงสัยซะบ่ เพิ่นน่ะย้านแต่เขากินชีโดเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ใช่ ขึ้นให้ไปปิดน้ำให้กะ ไผลักกินของเฮาวะ ไผลักกินของเฮาวะ ไผสิลักกินของเพิ่น
พอแล้ว มันสิหนาโพด
ไปปลูกเทื่อหน้าแน่ มันเบิดแล้วก็ปลูกใหม่อีก เรียบร้อยพี่น้อง ผักเฮากะ ถ้าเบิ่งมื้อมันแตกหน่อแหละ ลาแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเด้อพี่น้อง สำบายดี
สบายดีพี่น้อง
แล้วบ๊ายบายนะ
ถ้าเบิ่งหมากผล
จ้า บ๊ายบาย
เบิ่งหมากผลของเฮา มันจะเป็นจังได๋
แม่น รอเบิ่งผลงาน บ่าวดาวกับคุณเนย เอาเฟืองถมไว้ เพราะว่ามันจะได้ออกงอกงาม สำบายดี